กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมก็วันนี้ก็ กลับมาเล่นในแมปเดิมก็มาลักษณะพิธีผู้ต้องสงสัย ก็ตอนนี้ผมก็ติดโควิดอยู่กันเลยแบบไม่ได้นั่งไปนั่งเล่นเกมไปนี้หลายวันเลย บอลเค บอล BALLKRZ โลเนาะ จำ นี่ขนาดชื่อช่องตัวเองยังจำไม่ได้ หายไปหลายวันเลย เอ้ยระวังระวังระวัง ตอนนี้ก็กินยารักษาตัวอยู่บ้านนะเพราะว่า ผลตรวจ เอ ที เค เมื่อเช้าผมติดโควิดนะ สองขีด วันนี้วันนี้กัดวันนี้จริงๆวันนี้ผมต้องไปโรงเรียนแต่ว่าไปไม่ได้ ติดโควิดตามนั้น ต้องต้องรักษาตัวกักตัวให้ครบสิบวัน อาทิตย์นี้มันก็หยุดด้วย เอาเมื่อไหร่มันจะเตะมาวะ เฮ้ยให้กูยิงให้กูยิงให้กูยิง โอ้ โอ้โห ยิงโคตรสูง ต้องรีบตามไปเก็บบอลก่อน ระวัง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 ลูกโค้งระวังลูก เมสซี่ <coughs> โอ้ยพอ เฮ้ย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 โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าจะเข้า ลูกเมื่อกี้เกือบสวยแล้วนะ ป้าป้าพี่อ้าวโดนตัวเองอีกอ้าว เอาแล้วไง เรียบร้อยทีมสีแดงชนะ โอ้ย ก็ช่วงนี้ใครก็เป็นโควิดก็รักษารักษาตัวกักตัวกินยาตามที่หมอสั่งด้วยนะทุกคนนะครับ เสียงไม่ค่อยจะมีนะ ยุคนี้โควิดอีกวะ ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะมาติด เฮ้ยเกือบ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 จะฆ่ากูอะไรเหี้ยเนี่ย ปะ กูสู้ไม่ค่อยได้เลย มาทางนี้มาทางนี้ แล้วมันมันเตะไปให้ใครนะ เปลี่ยนเป็นเอ่อ เปลี่ยนแมปเป็นบรรยากาศแบบเออนี่เลยคล้ายๆแบบราชมังคลาหน่อย อือหือ เอ้ย อืม วันนี้ วันนี้มีศึกแดงเดือดนะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ ทำไมเตะไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้กดยิงมันยิงไม่ได้ จริงๆไอ้คราวนี้ไม่ใช่ไอ้คราวผมมันนะผมใช้ไอ้คราวพี่ชาย เพราะว่าไอ้คราวเก่าผมเตะบอลเวลามันจังหวะมันเตะบอลมันเตะไม่ค่อยออก ชิบหายละ เฮ้ย คนนี้มันเก่งจังวะ เฮ้ย เก่งกับไปละ ลืมไป โห นี่ขนาดสี่สิบเองเนี่ย สี่สิบไม่ยังเก่งขนาดเนี้ย เตะมาเลย เฮ้ย ชิบหายละ โอ้โห เรียบร้อยบอลครับ ตีเสมอหนึ่งหนึ่งได้แล้วครับผม <coughs> ซึ่งเป็นโรนัลโด เคโรนัลโด กูต้องอยู่กองหลังแม่งไม่มีใครอยู่กองหลังเลย เอาเอาซ้ำซ้ำซ้ำ โอ้โห เฮ้ยไม่เหนียวจริงเว้ย เกินเกินเฮียเก่งเกินเฮีย โอ้โห ชิบหายแล้วมันตามมากดดันกูละ ไป จังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ยิงเข้าไปฝั่งตรงข้าม จังหวะนี้จะมีใครมาเข้าบอลไหมครับผม จังหวะนี้สามคนเข้าไปลุมแย่งกัน จังหวะนี้เตะทิ้งออกไปก่อน ตอนจังหวะนี้ก็ตี ตีเสมอก็ได้หนึ่งหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห เกือบเข้า ชิบหายละ ขอโทษด้วยกัน ไอ้อย่าเข้าใกล้กู ต้องใช้ using power สักหน่อยณเวลานี้ คนอื่นไอ้พวกฝรั่งไอ้คนที่เล่น ที วี เอส Street Soccer นี่ บางส่วนแม่งเตะโค้งได้นะ เตะโค้งไม่ได้ อ่า จังหวะนี้ชุลมุนมันวุ่นวายหมดเลยเว้ย โอ้โห เรียบร้อยขึ้นนำขึ้นนำไปสองหนึ่งครับ เก่งจริง ช่วงนี้ก็โควิดแล้วก็เหมือนเดิมครับช่วงนี้โควิดก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยอย่าการตกเหมือนผมเนี่ยแหละ ดีเมื่อเช้าไม่ไปก่อนไม่งั้นไม่งั้นไม่ไม่งั้นเรื่องไม่งั้นยุ่งแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้โอ้โห อะไรวะชิปหายแล้วไม่มีโกเรียบร้อยสี่ประตูต่อสอง ว่า ว่าโควิดนะเอาโควิดไปบ้างก็ยังดีเนี่ย มึงเพิ่งคิดได้ นี่กูคุยกับใครวะ ฉันมัน very crazy มาก <coughs> เราจะเป็น super save หรือไม่เรามาดูกันดีกว่า ไม่ใช่มันกดแซดแล้วมันยิงไก่นี่ก็เกิน เออไอเบคอนตอนนั้นมันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยมาทำอะไรเราอ่ะใส่ชุดสไปเดอร์แมนเนี่ย ไปช่วยเพื่อน เฮ้ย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 เข้าเข้าเข้าเรียบร้อยสามต่อสอง อ้าไอ้เหี้ยแทนที่ให้กูเตะไกล โอ้ไม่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 อืมเกือบ พระเจ้าช่วย มามามา เราจะต้องเป็น super save อีกรอบ เฮ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เฮ้ยโหเกือบเหี้ย คืนเตะคืนกันว่าเลย รอบนี้มันจะยิงไกลอีกไหม เฮ้ยเฮ้ยเหลืออีกไม่กี่วิแล้วเหลืออีกไม่กี่วิแล้วรักษาประตูให้ดี เยี่ยมเตะไกลไปเลยสิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสอง หนึ่งเรียบร้อยหมดเวลาครับผม โอ้ย ไอ้บ่อยเหลือเกิน อ่า เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยมึงไม่อยู่ทีมสีฟ้าแล้วเหรอ โอ้โหพี่ก็เก่งเกินอ่ะพี่บอกไว้เลย <laughs> เก่งเหี้ยละ เฮ้ยเฮ้ยมาดิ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  มาดิมาดิ โอเคเกินไปละเกินไปละ ชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยครับโอ้โห เอ้ย โรงเรียนมีค่า เมสซี่ เฮ้ยโอ้ชิบหายแล้วมันติดบล็อก ซี อาร์ เซเว่น ชิบหายละ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 รีบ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 ต้องรีบเลยต้องรีบทำประตูหนีเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ ชิบหายแล้วกูเล่นอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยกูเลย เอ้ยเฮ้ยเข้าแน่นอนเข้าเข้าเรียบร้อย <coughs> จบแค่นี้ไปละ คลิปความยาวเวลาคลิปมันจะยาวเกิน โอ้โห โอ้โหโหโห ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้เรียบร้อยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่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  มันเริ่มมันเริ่มตามหลังแล้วล่ะ เข้าไปแย่งเลย เฮ้ยสวย สวยเรียบร้อยสามหนึ่งครับ กองหน้าเจ้าสุดยอดมาก ห้าวิ เฮ้ยเฮ้ยเรียบ เชียร์ละเชียร์เชียร์เชียร์เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเพิ่มไม่เอาเลยครับ โอ้โหเกิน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 เฮียเกิน อ่าให้มันได้อย่างนี้ดิ โอ้เรียบร้อยเลย เฮียนี่ก็ไปยืนเป็นเฉยเลย ไปแดกซะ ยืนขวางเขา ส่งบอลแล้ว แม่งยืนเป็นเสาไฟฟ้าเลยเฮีย มึงก็รอรับอยู่ฝั่งนู้นดิ น่าไอ้เฮียเหมือนไปเปิดทางให้เขายิงเลยฮะ
มันจริงจังอะไรขนาดนั้นระดับโลกนะเนี่ย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยมันยิงนี่ไม่ได้แน่ สองสอง
เรียบร้อยอืม ยิงไม่ได้เฉย อือหือสวยเกินสวยเกินละเฮ้ยไม่เอามันไม่ใช่ละอืมเรียบร้อยกูตายกูแตก แตกไปเลยบอกไปก่อน เมื่อกี้ sound effect เสียงมีคนเสียง sound effect เพิ่มไม่น่าเกี่ยว ป้าบ ป้าบเรียบร้อย ดีอือหือ ลูกหลอกเขาเรียกว่าลูกหลอก โอ้โหดีนะกูไป ดีนะกูเข้าไปอัดแรงหน่อยแรงโน้มถ่วงการแนวดิ่งเวลามัน เฮ้ยเฮ้ยชิบหายไอ้เหี้ยกูพลาด เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว เกินไปเมื่อกี้ก็เกินไป เอ้พวกเฮียนี่ทำไมมันชอบตัดเตะบอลตัดหน้ากูได้วะ ทั้งที่กูรู้อยู่ เออเอ้ยเข้าแน่ หรือเปล่า โอ้ชนคาน เชี่ยเอ้ยไม่โดนโดนไม่โดนใครมาโดนลูกทีมตัวเอง เชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ย อืม ชนะแน่ชนะแน่ เฮ้ยชิบหายละ ชิบหายชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ถูกเวลาก่อน เรานำเขาอยู่สามสองน่ะ โอ้ แต่ก็ไม่เป็นไรห้าสี่ สาม สองหนึ่งกูถอยเลยดีกว่า เรียบร้อย อะไรโอ้ยเจอแค่นี้ ก็อยู่โควิดนี้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆ ติดโควิดเหมือนผมแค่นั้นแหละ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ เวลาเจ็บจับอะไรก็ล้างมือก่อนนะครับผมแค่นี้แหละ โอเคบาย แค่นี้จะไว้เจอกันแค่นี้ครับผมบายเนาะ